รู้เลยว่ารักมากหนุ่มกรรชัยโพสต์ภาพคู่พีพีพร้อมแคปชั่นอบอุ่นหัวใจแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งคนที่มีแฟนๆคอยติดตามอยู่เสมอ ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็กลายเป็นกระแสทุกครั้งสำหรับผู้ประกาศข่าว และพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย หลายๆคนเห็นบทบาทพิธีกรในรายการข่าวแล้วถึงกับลั่นปากว่าถ้าทำอะไรผิดอย่าส่งไปรายการโหนกระแส เพราะไม่เช่นนั้นจะโดนหนุ่มกรรชัยจี้ถามจนมุมแน่นอน และดูเหมือนว่างานข่าวและงานพิธีกรนั้นกำลังไปได้สวย จนแฟนคลับต่างพากันลุ้นว่า เมื่อไหร่พี่หนุ่มจะมีผลงานละครออกมาให้ได้ชมกันอีก ล่าสุดในอินสตาแกรมของพี่หนุ่ม @กรรชัยได้โพสต์ภาพคู่พีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกร คู่จิ้นสุดฮอตของบิวกิ้น ซึ่งโด่งดังมาจากบทบาทของโอเอ๋วในซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอสำหรับโพสต์นี้ของพี่หนุ่มนั้น ระบุแคปชั่นว่าคุยกับหนูแล้วพ่อหายเครียด หลังจากที่โพสต์นี้เผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายเช่น พ่อโดนน้องพีเป่ามนต์ใส่อีกแล้ว ชวนน้องไปออกทริปด้วยกันหน่อยค่ะ อยากเห็นนายวันๆขับคู่ซีโฟช่างฉอเลาะเลยไหมคะลูกคนนี้ ลูกรักคนใหม่ของพ่อหนุ่มน่ารัก เอ็นดูความพ่อความลูกน่ารัก ขอขอบคุณภาพหนุ่มกรรชัย พีพีกฤษฏ์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ